สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรี สอนโดยนางสาวเบญจรัตน์ วงโคตร มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด หนึ่ง อ่านออกเสียงคำ ข้อความ เรื่องสั้นๆ และบทร้อยกรองง่ายๆได้ถูกต้องคล่องแคล่ว สอง ตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดู สาม สรุปความรู้และข้อคิดจากเรื่องที่อ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สี่ เขียนบันทึกประจำวัน จุดประสงค์การเรียนรู้ อ่านออกเสียงและบอกความหมายของคำและข้อความได้ สอง นำความรู้และข้อคิดที่ได้จากการอ่านหรือการเขียนไปใช้ในชีวิตประจำวัน สาม มีมารยาทในการเขียนและมีนิสัยรักการเขียน เล่าความทรงจำ วันนี้ฉันไปโรงเรียนสายเพราะท้องเสีย เมื่อวานนี้ฉันกินไอศกรีม ตามด้วยนมสดและน้ำอัดลม คุณแม่เตือนฉันแล้วแต่ฉันไม่ฟัง ก็แต่ละอย่างมันอร่อยถูกปากฉันไปหมด สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Teacher หลิงอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เป็นยังไงคะ บทความข้างต้นที่เล่าเกี่ยวกับความทรงจำเด็กๆว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ เราจะมาฝึกเขียนบันทึกประจำวันกันนะ เพราะว่าบทเรียนก่อนๆเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนไปหมดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนบันทึกประจำวันกัน จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ การเขียนบันทึกประจำวันนะคะ การเขียนบันทึกประจำวันจะเป็นการเขียนบันทึกเรื่องราวหรือเหตุการณ์ประจำวันที่ผ่านมาด้วยภาษาของตนเองนะคะ อาจจะแสดงความคิดเห็นหรือความรู้สึกต่อเหตุการณ์นั้นก็ได้เพื่อเตือนความจำนะคะ เหมือนเป็นการเขียนเล่าเรื่องเหตุการณ์ในหนึ่งวันเราไปพบเจอกับอะไรมานะคะ เราจะได้มาฝึกเขียนกัน รูปแบบของการเขียนบันทึกประจำวัน ก็จะเขียนแค่วันที่กับเขียนเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามลำดับเวลา เรื่องนี้เราเรียนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆก็สามารถเขียนได้แล้วใช่ไหมคะ เริ่มจากตื่นนอนหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ เพราะว่าเราจะเขียนตามลำดับตามเวลานะคะ ตัวอย่างการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่นะคะ ตัวอย่างของเรา teacher ยกตัวอย่างวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉันเฝ้ารอ ให้วันนี้มาถึง เพราะคุณพ่อคุณแม่สัญญาว่าจะพาฉันไปเที่ยวสวนสนุก ฉันตื่นตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา รีบอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเสร็จเรียบร้อย คุณพ่อขับรถพาคุณแม่และฉันไปเที่ยวสวนสนุก ฉันมาเที่ยวสวนสนุกแห่งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว แต่ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ไม่หาย เมื่อได้มาเห็นเครื่องเล่นแต่ละอย่างหัวใจฉันเต้นแรงขึ้นมาทันที แต่เครื่องเล่นบางอย่างก็ไม่เหมาะสำหรับเด็กๆอย่างฉัน เช่น รถไฟเหาะตีลังกา รถแข่ง บ้านผีสิง เพราะมันอันตรายและน่ากลัว ฉันชอบนั่งชิงช้าสวรรค์และกระเช้าลอยฟ้าที่ลอยขึ้นสูงจนเห็นทุกอย่างรอบตัว เหมือนเราได้เหาะอยู่บนอากาศ เรากลับมาถึงบ้านเวลา สิบแปดนาฬิกา วันนี้ฉันมีความสุขมาก คุณพ่อบอกฉันว่าถ้าฉันเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน คุณพ่อจะพาฉันมาเที่ยวสวนสนุกอีก ฉันสัญญาจะเป็นเด็กดีจะไป เที่ยวสวนสนุกอีก จะได้ไปเที่ยวสวนสนุกอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเขียนบันทึกประจำวันของเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่เขาจะเขียนเล่าเรื่องตั้งแต่เช้านะคะ จนเขาตื่นนอน ตื่นนอนเสร็จ ตื่นนอน อ่ะ อาบน้ำ กินข้าว เตรียมตัวออกไปเที่ยวใช่ไหมคะ จนถึงเวลากลับมา เขาไม่ได้เล่าแบบว่ารายละเอียดเวลานี้ทำอะไร เวลานี้ทำอะไร เวลานี้ทำอะไร แต่เขาเล่าโดยรวมๆนะคะ อันนี้คือวิธีการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ เรื่องน่ารู้ของการเขียนบันทึกประจำวันนะคะ การเขียนบันทึกประจำวันควรเลือกเขียนเรื่องใกล้ตัว เช่น สถานที่หรือเหตุการณ์ที่เพิ่งได้พบเห็นความสุขความประทับใจ เมื่อกลับมาอ่านในภายหลังจะช่วยให้เราได้ทบทวนย้อนระลึกถึงเรื่องราวในอดีตได้นะคะ นอกจากนี้การเขียนบันทึกประจำวันก็จะช่วยเสริมสร้างนิสัยรักการเขียนให้นักเรียนอีกด้วย เพราะว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะการคิดและทักษะการเขียนให้นักเรียนได้มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงแรกๆเราอาจจะยังเขียนไม่ได้ใช่ไหมคะ พอเขียนไปเขียนไปมันก็จะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของบันทึกประจำวันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะว่าข้อไหนคือข้อที่ถูกข้อไหนคือข้อที่ผิดนะคะ ลักษณะที่ดีของการบันทึกประจำวันก็คือบันทึกเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นถูกไหมคะ ใครว่าถูกบ้างยกมือ ใครว่าผิด คำตอบที่ถูกต้องก็คือผิดนะคะ บันทึกด้วยภาษาของตัวเอง ใครว่าถูกบ้าง ใครว่าผิด ถูกต้องนะคะ คำตอบที่ถูกก็คือให้เราบันทึกด้วยภาษาของตัวเอง บันทึกเฉพาะเหตุการณ์ที่ไม่แสดงความคิดเห็น อันนี้ผิดนะคะ สอดแทรกความรู้สึกต่อเหตุการณ์นั้นได้ ถูกหรือผิดคะ ถูกต้องนะคะ บันทึกเพื่อเป็นหลักฐานว่าทำอะไรผิดบ้าง ถูกหรือผิด ผิดนะคะ เพราะว่าลักษณะ ที่ดีเนี่ยก็คือบันทึกด้วยภาษาของตัวเอง เราสามารถสอดแทรกอารมณ์ความรู้สึกตามเหตุการณ์นั้นๆได้ เพื่อที่เมื่อเรากลับมาอ่านอีกครั้ง เราจะได้จำเหตุการณ์นั้นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ที่ได้เรียนเกี่ยวกับการเขียนบันทึกประจำวันในวันนี้นะคะ หนึ่งเลยก็คือบันทึกเรื่องราวหรือเหตุการณ์แต่ละวันที่ผ่านมา สอง บันทึกด้วยภาษาของตัวเองใช่ไหมคะ สาม เราอาจจะแสดงความรู้สึกต่อเหตุการณ์นั้นได้ และสุดท้ายบันทึกเพื่อเตือนความจำของเราได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการสรุปของการเขียนบันทึกประจำวัน ค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจบทเรียนแล้ว เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันดีกว่านะคะ แบบทดสอบหลังเรียนของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนบันทึกเหตุการณ์ประจำวันที่ผ่านมา หนึ่งวันนะคะ โดยเขียนมาย่อๆ แต่ไม่ต้องย่อมากนะคะ <laughs> ขอให้เน้นลายมือสวยงามนะคะ อ่านออกนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จทำเสร็จนะคะ ถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มห้องของตัวเองได้เลยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ teacher ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย